น้อมกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ชัยเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงกราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ หนูชื่อมนธัญมนมั่นแสงธรรมกล้าจนค่ะตอนนี้บำเพ็ญอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านที่จังหวัดเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 12 ที่มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ คือได้ลงจากกลับลงมาจากภูผาปาน้ำ แล้วก็มาบำเพ็ญอยู่กับพ่อแม่ที่บ้าน การได้มาอยู่ที่บ้านก็ได้มาใช้ศิลปะที่ร่ำเรียนมาที่เรียนรู้ฝึกฝนมาจากภูผาปาน้ำร่วม2 ปีกว่าที่อยู่ที่นั่นนะคะ เราได้เอาทุกอย่างมาใช้ที่นี่ แต่เรื่อง ทำนาบุญซึ่งที่บ้านตอนนี้มีการดำนาเป็นเรื่องการดำนาก็มีการดำนานะคะ แต่ที่บ้านจะเป็นนาแปลงใหญ่ไม่ใช่นาแปลงเล็กเหมือนที่ท่านอาจารย์นำพาทำที่ภูผาพาน้ำ เราพอเราเห็นแปลงนาครั้งแรกเราก็รู้สึกตกใจอะค่ะเพราะว่าคือท่านจะใช้รถไถอะค่ะคือแปลงหนึ่งแต่ละแปลงเนี่ยจะมีความกว้างแล้วก็ใหญ่มากเกือบจะ2 ไร่อะค่ะแปลงหนึ่งของนาของที่บ้าน ทีเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้จะทำยังไงเนาะจะดำเสร็จไหมนะอะไรเงี้ยทีนี้พอ นั่นน้องเขาก็พอไถจ้างรถเข้ามาไถแล้วก็มา ฟาดนาเสร็จ น้องเขาก็เอาต้นกล้าที่บ้านเขามาให้ พอต้นกล้ามาให้ทีนี้ ก็จ้างคนไปหาจ้างคนเพื่อที่จะมาช่วยดำเพราะว่ามันเขากลัวกล้าจะเสียเพราะงั้นกลัวกล้าจะเน่าเสียอะไรเงี้ยจะตายก่อนค่ะก็เลยหนูก็ว่าเอ๊ะมันจะตายได้ไงก็เราก็เอาแช่น้ำไปสิแต่เขาก็บอกว่าเอ๊ะ แช่น้ำได้ไงกล้าบ่มไว้อะถ้ากล้าบ่มนะถ้าไว้หลายวันมันจะเน่าว่างั้นแต่หนูว่าเอ๊ะเราโยนลงเอาลากแช่น้ำไว้ก็น่าจะไม่เน่าอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ก็รอดูเขาว่าเขาจะพาทำยังไง ทีนี้พอไปจ้างคน ก็เป็นที่แปลกมากเลยว่ามันจ้างใครเขาก็ไม่มานะคะหมายถึงว่า เราก็ถามแม่ว่าแม่ทุกปีที่ผ่านมาน่ะแม่จ้างมีคนมาไหมที่แม่จ้างแม่ก็บอกว่ามีนะมาเยอะด้วยแต่ครั้งนี้คือใครที่เขารับปากไว้ก็มีอันต้องว่าเป็นนั่นเป็นนี่อย่างเงี้ยมาไม่ได้เราก็เลย เราจะมาพิสูจน์ <laughs> จะมาเปิดประเมินผลลูกชาวนาพุทธะแล้วมั้ง <laughs> ดูซิว่าเราจะทำนาแบบไร้ทุกข์ได้ไหม <laughs> ไอ้ที่ไปฝึกมาน่ะมันจะไร้ทุกข์ได้ไหมตอนเนี้ย <laughs> มาเจอของจริงแล้วมันก็คงเป็นวิบากของหนูด้วยอะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนที่หนูจะไปอยู่ที่แพทย์วิถีธรรมน่ะหนูจะทำงานที่คือจะไม่ยอมทำนาที่บ้านเลย ไม่ยอมทำนาเลยคือตัวเองเป็นลูกชาวนานี่แหละแต่ตั้งแต่เล็กจนโตจะไม่ทำนาคือมีความคิดว่าเอ๊ะเรามีที่เราก็น่าจะให้แม่เรานะปล่อยให้เขาเช่าทำแล้วก็เอาข้าวจากเขามากินเป็นค่าเช่าดีกว่าไหมคือเราไม่อยากให้แม่ลำบากนั่นนะคะแต่พ่อแม่เราก็ไม่เห็นด้วยคือท่านยกยืนยันจะทำของท่านน่ะทีนี้เราก็ปล่อยให้ท่านทำแล้วจนกว่าท่านจะเราคิดอะนะคะว่าจนกว่าท่านจะยอมเองวันหนึ่งที่ท่านไม่มีคนช่วยเดี๋ยวท่านก็ยอมอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เราก็เลยไม่ยอมมาทำทีนี้พอไปอยู่ภูผาฟ้าน้ำก็คือไปฝึกเป็นชาวนาแบบเต็มรูปแบบ พอกลับมาบ้านก็เหมือนเรามาใช้วิบากไว้นั่นแหละค่ะ มาใช้วิบากว่าอยู่ที่บ้านไม่ยอมทำทีนี้ ก็ไปจ้างคนก็จ้างไม่ได้จนแบบน้องชายก็หงุดหงิดนะคะน้องชายก็หงุดหงิดมากเดินหงุดหงิดงุนง่านไปมานะคือเอ๊ะเราก็บอกเอ๊ะไม่ต้องหงุดหงิดขนาดนั้นด้วยนะเขาบอกว่าที่นาขนาดนี้เขาจะไปดำหมดปวดหลังไปหาอะไรเขาบ่นเข้าไป ทีนี้หนูก็เอาละ เราเอาคติอาจารย์ก็แล้วกันอะไรนะเราไม่หวัง แต่เราทำอะไรนะคะเราไม่รอเราไม่หวังแต่เราทำนะหนูก็ลงมือ มันไม่ได้เราก็ลองทำดูซิจะได้แค่ไหนได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละทำให้ดีที่สุดแล้วกันหนูก็ลงมือดำนา ดำไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็เราก็ดูใจของตัวเองไปว่าเราทุกข์ไหมก็เห็นที่เราเห็นน้องคือเห็นน้องเขาแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกทุกข์ไหมกับการที่เห็นเขาแบบบ่นบ่นบ่นอะไรเงี้ยแล้วแม่ก็พลอยกังวลไปด้วยว่าโอ้ตายแล้วใครจะมาช่วยดำนาอะไรเงี้ยแต่ก็ว่า ก็ดำของหนูไปเรื่อยๆอะค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้พอน้องชายเขา จ้างใครไม่ได้เขาก็เดินเขาก็คือมาทำช่วยเราก็ได้แป๊บๆอะค่ะเราก็สังเกตว่าเขาก็บอกว่าเขาอะทำนาที่บ้านนะได้ ปีได้แต่ละครั้งนะได้เป็นร้อยกระสอบนะถึงจะไปรับจ้างเขาทำคือน้องไม่ได้ทำที่บ้านนะคะไปอยู่บ้านภรรยาเขาแล้วเขาก็ไปรับจ้างคนอื่นทำอย่างเงี้ยทีนี้เขาบอกว่าได้ข้าวนะปีละ100กระสอบเลยนะหนูเห็น ทำยังไงของเขาเขาได้100กระสอบเพราะหนูเห็นเขาเดินหงุดหงิดงุนง่านไปมาอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ลงมือทำอะค่ะแต่เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆทีนี้พอดำนาไปเรื่อยๆ ก็แม่ก็เห็นเราทำท่านก็สงสารทั้งที่ขาท่านก็ไม่ดีอะค่ะท่านต้องใช้ไม้ขับยันไม้เท้าอะค่ะท่านก็ลงไปช่วยก็คือเห็นว่าโอ้ยลูกสาวก็ดำอยู่คนเดียวเนาะลูกชายก็ไม่ยอมทำบุญนั่นแหละอะไรเงี้ย ก็ลงไปช่วยแล้วก็พูดให้พูดคือเอาธรรมะของอาจารย์นะคะพูดท่านฟังว่าเราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละแม่เราจะไปทุกข์ทำไมล่ะข้าวก็ข้าวเราก็มีต้นกล้าแล้วข้าวนาเราก็ <coughs> ไถก็คาดมาให้เรียบร้อยแล้วเราจะไปทุกข์ทำไมล่ะนามันก็อยู่ที่นาเรานี่เองเราก็ทำเรื่อยๆสิทำเสร็จวันไหนช่างมันไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็แค่นั้นข้าวเราพอกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วอย่างทีนี้เพราะท่านก็บอกว่ากลัวต้นกล้ามันจะตายตายก็ปล่อยให้มันตายค่ะแม่ยังไงเราก็พออยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆพูดนั่นพูดนี่แม่เขาก็รู้สึกว่ามีแรงฮึกเหิมขึ้นจากท่านเห็นพลังปล่อยวางของเราเนี่ยแหละค่ะการแบบว่า หนูไม่รู้สึกว่าตัวเองทุกข์ร้อนอะไรมันทำให้เห็นอานิสงส์ของการปฏิบัติศีลที่เราร่วมเรียนรู้ฝึกฝนอยู่ที่ภูผาปาน้ำอะค่ะ มันทำให้เราเห็นเลยว่า อานิสงส์ของศีลที่เราปฏิบัติอย่างถูกตรงได้อย่างถูกตรงเนี่ย มันทำให้เรามี มันทำให้เราเห็นสภาวะของ อวิปปิสารคือความไม่เดือดเนื้อร้อนใจอะค่ะ มันไม่รู้สึกว่าเราไม่รู้สึกว่าทุกข์เลยค่ะมันมีแต่ความยินดีความที่ว่าเราทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นในเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วเราจะไปทุกข์ทำไมเนี่ยทีนี้มันก็คือพลังเนี้ยของเราน่ะพลังที่ไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์อะไรเลยนะแม่ท่านคงจะรับได้อะค่ะปกติหนูจะเป็นคนที่โวยวายแต่ทีนี้พอท่าน เห็นพลังปล่อยวางเห็นความเปลี่ยนแปลงไปในตัวของเราอย่างเงี้ยท่านก็เย็นลงแล้วท่านก็ทำงานไปด้วยความสุขทั้งท่านขาท่านก็ไม่ค่อยดีนะคะแต่ท่านก็ทำกับเราสนุกสนานไปมีการดำนามาล้อมเราไว้แล้วท่านก็บอกอ้าวหมูออกมาจากคอกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครท่านบอกว่าเล่าให้ฟังว่าสมัยหนุ่มสาวที่ท่านดำนาด้วยกันนะคะมีการโฮมแฮงกันอย่างเงี้ยถ้าใครดำนาช้าเขาก็จะดำล้อมวงไว้ให้ตีออกมาไม่ได้เนี่ยค่ะหนูก็จะบอกว่าแม่แม่รู้ไหมว่าหนูนะเป็นหมูอรหันต์นะ หนูไม่ใช่หมูหันแล้วนะแม่นะหมูอรหันต์รู้ไหมแม่หมายถึงอะไรหมูอรหันต์ก็คือเราจะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราใจเราก็จะไม่ทุกข์เราก็ไม่อายด้วยถึงเราจะทำช้ากว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเบิกบานแจ่มใสยอมรับในสิ่งที่เราทำให้ได้นี่แหละคือสิ่งที่อาจารย์สอนเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเราต้องทำเก่งหรือเหนือกว่าใครอะไรเงี้ยค่ะเราทำไปด้วยความสุขเงี้ยแม่ท่านก็หัวเราะหนูก็บอกว่าหนูไม่ใช่หมูหันนะแม่ถ้าหมูหันนะถ้าไม่ได้ดังใจนะจะโกรธพึ่งปังพึ่งปังอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะพยายามเสริมธรรมะของท่านอาจารย์ที่ท่านสอนน่ะ ให้ท่านฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนท่านก็มานั่งมองหน้าเราคือท่านต้องนั่งพักอะค่ะต้องเอาเก้าอี้ไปให้ท่านนั่งพักเป็นต้องพักเพราะท่านปวดขา ก็นั่งมองหนูทำงานแล้วท่านก็ถามหนูว่าไปอยู่กับอาจารย์หมอเขียวน่ะก็ต้องทำแบบนี้เหรอท่านว่าอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่าใช่ค่ะแม่นี่แหละคือสิ่งที่หนูไปฝึกนี่แหละคือสิ่งที่ลูกของแม่ได้ไปฝึกมาจากอาจารย์คือท่านให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นกับอะไรให้ทำอะไรก็ได้ที่เราทำได้ด้วยความสุขเราจะไปทุกข์ทำไมล่ะแม่ชีวิตคนเรามันสั้นนิดเดียวแล้วก็ให้ธรรมะกับแม่ไปเรื่อยๆอะค่ะเสริมในสิ่งที่อาจารย์ท่านสอนมาแล้วทีนี้
ค่ะ
<laughs> ก็ทำไปจนเนี่ยค่ะวันที่รู้สึกว่าจะเป็นวันที่5แล้วไร่แปลงนั้นก็ยังไม่เสร็จแต่ก็เหลือไม่เยอะอะค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองก็นี่นะสอบการเป็นชาวนาพุทธะได้ค่อนข้างดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่ก็รู้สึกว่ามีแรงฮึกเหิมมีกำลังใจอะค่ะแล้วท่านเข้ามาลุกมาออกกำลังกายตอนเช้าให้เราเห็นเนื่องจากว่าท่านเห็นอะเราทำงานหนักจากการดำนาแล้วท่านก็ไม่ได้หวังที่จะให้เราไปนวดไปอะไรให้เงี้ยก็คือท่านออกมาฮึกเหิมมาออกกำลังกายเองเราเห็นแล้วเราก็บอกว่า แม่แม่รู้ไหมสิ่งที่แม่ทำนะมันเป็นกำลังใจให้หนูทำในสิ่งที่ดีรู้ไหมเห็นแม่ดูแลตัวเอง แม่ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยแล้วหนูก็จะเอาเวลาที่นั่นนะไปทำงานให้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าตัวเอง ได้สภาวะตรงนี้ค่ะ ก็ <laughs> อยากเล่าให้พี่น้องฟังค่ะว่ามาอยู่ที่บ้านเราก็ยังปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติตามศีลที่เราได้ปฏิบัติมานั่นแหละค่ะ เรื่องการทานอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปฏิบัติศีลเราก็ค่อนข้างจะมั่นคงพอสมควรค่ะก็รู้สึกว่ามันได้ประโยชน์ได้อานิสงส์จากการทำที่ปฏิบัติที่ มั่นคงของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ อนุโมทนาสาธุค่ะน้องมนเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะคุณแม่ก็ได้ลูกคนใหม่เลยนะคะเป็นลูกอรหันต์นะไม่ใช่หมูหันต่อไปนะคะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเนาะที่เราวางใจได้ในทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เป็นอานิสงส์ที่เป็นแรงเหนี่ยวนำที่ดีด้วยคุณแม่ท่านก็คงจะเห็นพลังอันนี้อย่างชัดเจนด้วยตัวของท่านเองนะคะค่ะก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ออน
เป็นพี่โสค่ะ
ค่ะ มองภาพออกเลยค่ะที่น้องมนบอกว่าเพื่อนล้อมวงอะค่ะ ตอนดำนาค่ะ อันนี้ของพี่เพื่อนไม่ได้ล้อมอะค่ะพี่ล้อมตัวเอง เพราะว่าเวลาดำนาเงี้ยแบบมันเขาเดินถอยหลังใช่ไหมคะแล้วพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เหนื่อยขี้เกียจไม่อยาก คือใจไม่อยากทำอยู่แล้วแล้วก็ทำด้วยความจำใจอยู่แล้วแล้วก็อยากจะยืนอยู่ที่เดียวนั่นแหละแล้วก็ ปักไปรอบตัวเลยค่ะ ปัก ไปรอบตัว เสร็จแล้ว
แต่จะไม่เดินไปไหนใช่ไหม
ไม่ต้องขยับ
ล้อมรอบตัวพอได้ชั้นที่หนึ่งมันที่หนึ่งที่สองพอชั้นที่สามทีนี้อ้าวไม่ต้องขยับแล้ว ทีนี้อ้าวจะออกยังไงอ่ะล้อมตัวเองไว้หมดแล้ว แล้วพ่อแม่ก็บอกว่าอ้าวแล้วทีนี้จะออกมายังไงก็คือเรายังเด็กๆอะนะก็ออกได้ออกได้ออกก็เหยียบไอ้ที่ <laughs> ดำแล้วเนี่ยออกไปอีก สุดท้ายท่านก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแบบนี้ไม่อยากให้ทำคือท่านก็รู้แหละว่าเราก็ไม่อยากทำเราไม่มีใจอยากจะทำอย่างเงี้ย ทำแบบเด็กๆอะตามภาษาเราตอนนั้นนะคะแต่พอมาตอนนี้อุ้ยกระตือรือร้นที่อยากจะทำนาให้ได้ยังไงก็ต้องทำให้ได้ ก็ยิ่งตอนนี้ยิ่งไปโอ้ไปคือไปขุดคูขุดอะไรเพื่อเตรียมน้ำนะแต่ว่าคือก็ทำด้วยใจเบิกบานนะไม่ได้ เร่งรัดเร่งรีบอะไรเพราะว่า ตอนนี้มันหน้าแล้งไงคะหน้าแล้งแล้วทุกคนก็บอกว่า จะขุดไปทำไมขุดคูตอนนี้ขุดเสร็จเดี๋ยวดินก็ถล่มหมดแหละเพราะว่ามันไม่มีน้ำ ก็เลยบอกว่าก็ตอนนี้รถเขาพร้อม รถพร้อมคนพร้อม ก็ทำตามความพร้อม เสร็จแล้วพอรถขุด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 ไป พอขุดเสร็จอ่ะพอวางท่อระบายน้ำอ่ะ ก็พี่ก็บอกว่า เขาบอกว่าวางท่อเลยไหมพี่ก็บอกว่าทำแล้วก็ทำให้เสร็จเถอะวางท่อก็วางไป คือวันที่จะวางวันที่กำลังจะเสร็จแต่ยังไม่ได้วางท่อตอนนั้นน่ะ ในคูระบายน้ำอ่ะ ที่ระบายมาจากเหมืองอ่ะมันไม่มีน้ำเลยพี่ก็เลยบอกว่า ก็วางไว้เถอะวางไว้มันให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวเวลามีน้ำมามันก็เข้ามาในคูของเราเองอะไรประมาณเนี้ย ปรากฏว่า พอจะวางท่อ มันมีน้ำพอวางท่อทีนี้เราก็ พอวางท่อปั๊บนะน้ำมันมาแบบโอ้โหแล้วเราก็เอาแมคโครไปขุดให้มัน เป็นแอ่งลึกอ่ะเพื่อน้ำมันจะมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็ระบายเข้านาเราได้นะ ประมาณ2 ชั่วโมงได้อ่ะน้ำมันเกือบเต็มคูเลยนะคูมันตั้ง3 เมตรอ่ะ กว้าง3 เมตรแล้วลึก2 เมตรครึ่งประมาณ3 เมตรอย่างเงี้ยแล้วมันประมาณ5 ไร่อ่ะแล้วมันเกือบเต็มเลยนะพี่ก็โอ้โหนี่น้ำมาจากไหนเนี่ยแบบสุดยอดมากเลยก็ดีใจนะ คือใจเราตอนแรกมันไม่เห็นน้ำแล้วอุ้ยน้ำมันมาจากไหนมีความรู้สึกปิติมากเลยตอนนั้น ปิติอยู่ได้ไม่เท่าไหร่หลานเดินมาหลานบอกว่าน้า ปิดก่อนปิดก่อนอย่าเพิ่งระบายน้ำอย่าเพิ่งนั่นมันน้ำของเขาเอ๊ะน้ำของเขายังไงนะเราก็อยู่ปลายน้ำเลยนะก็บอกนู่นนู่นต้นน้ำเขาชักน้ำจากเหมืองขึ้นมาเขาก็บอกว่าเอ๊ะชักยังไงน้ำหายไปหมดเลย <laughs> น้ำมาลงที่เรา
เป็นกุศล
โอ้โหก็ตอนนั้นก็คือไม่ได้ตกใจนะแต่ขำก็คิดไว้ในใจว่าโอเคเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กับท่านที่กำลังชักน้ำอยู่ข้างหน้านะ แล้วบังเอิญก็มีญาติอีกคนเดินมาบอกว่า โอ้ยไม่เกี่ยวหรอกน้ำเนี้ยน้ำที่มันมีอยู่แล้วไม่ใช่น้ำที่เขากำลังชักออกมาจากเหมืองหรอกไม่ใช่ หรอกเพราะว่า พอเราลอกตรงนี้ให้มันลึกอ่ะน้ำที่มันมีอยู่มันก็ไหลมาอยู่ตรงนี้หมดไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปเคลียร์หรอกตรงนู้นนะไม่เกี่ยวกับเราก็กลับมาบ้านนอนสบายใจโอ้ยดีจังเลยโอ้ยมันฟ้าประทานนู่นนี่นั่นมานอนปิติพอรุ่งเช้าไป <laughs> ปรากฏว่าญาติบอกว่านู่นนู่นนู่นเขามา <laughs> ตามน้ำนู่น <laughs> ปรากฏว่าพอไปเคลียร์ใช่น้ำของเขาจริงๆที่เขาชักมาเขาบอกเนี่ยเขาเปลืองน้ำมันเขาใช้น้ำมันไป4 ถังนะเขาไม่ได้น้ำเข้านาเลยน้ำเขาก็ตามหาน้ำว่าน้ำเขาหายไปไหนปรากฏมาอยู่ในของพี่หมดเลย พี่ก็เลยขอโทษเขาบอกว่าคือก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนแรกมีหลานมาบอกแล้วนะจะไปเคลียร์แล้วจะไปขอโทษแล้วเพราะว่าคือไม่รู้จริงๆแต่ก็มีคนมาบอกว่าไม่ใช่ก็อย่างเงี้ยก็เลยบอกเขาว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวพี่เสียค่าน้ำมันให้พี่เสียค่าน้ำมันเองบอกมาเลยว่าพี่จะต้องเสียเท่าไหร่พี่ยินดีจ่ายเพราะว่าคือพี่ได้ประโยชน์เต็มๆแล้วพี่ไม่รู้พี่ไม่ได้เจตนาไม่ได้ตั้งใจ เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยนิดหน่อยก็พอเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นนะมีหวังอ่ะ มีทะเลาะแน่นอนก็บอก <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นน่ะแต่นี่เป็นพี่เพราะว่าคือพี่ไม่รู้จริงๆเขาก็รู้ว่าพี่ไม่รู้ ก็บอกเนี่ยไม่ศึกษาไม่ดูอะไรเลยนะพอคิดจะทำก็ทำทำทำเลยบอกว่าอ๋อพี่ถ้าพี่พร้อมพี่ทำเลยพี่ไม่ <laughs> รอ ก็ดีตรงที่ว่าเราวางใจได้แล้วเราสำนึกเรารู้คือสำนึกด้วยใจจริงๆก็ไปนี่แบบ ไปถึงก็ยกมือไหว้ไปแต่ไกลเลยแล้วแบบสำนึกไปแต่ไกลเลยบอกโอ้ยขอโทษขอโทษขออโหสิกรรม ก็บอกตอนแรกเขาก็ขุ่นมากเลยนะว่าน้ำเขาหายไปไหนหมดแล้วพอไปดูของพี่คูยาวมากลึกมากไม่น่าละน้ำก็ถึงหายไปหมด ก็ตอนนี้ก็รอลุ้นอยู่เขาก็บอกอ้าวจะเอาข้าวพันธุ์อะไรบอกพันธุ์ข้าวยังไม่มีเดี๋ยวรอถึงเวลาพันธุ์ข้าวก็มาเองแหละก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้พันธุ์อะไร <laughs> คือแบบก็เราใจเย็นได้อะเรา ถ้าไม่ทำตามแบบที่เราเป็นอยู่ถ้าเราไม่ปฏิบัติแบบที่เราเป็นอยู่นี่เรา คงกระวนกระวายคงทุกข์คงมีอะไรอีกเยอะแยะให้เราต้องทุกข์อะนะแต่ตอนนี้เราก็เราก็ไม่ค่อยมีอะไรจะทุกข์มากเท่าไหร่ทุกข์ก็แป๊บแป๊บนึง ค่ะ เชิญน้องออนค่ะ
ค่ะพี่โสเรามีพี่น้องอีก3ท่านที่ยกมืออยู่นะคะ
ค่ะ
ถ้างั้นเราไปที่3ท่านนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> อนุโมทนากับมนค่ะ
คุณค่ะ
เชิญอาสุมิชัยค่ะ
สาธุ